วันนี้อาจารย์ไปเจอร้านกาแฟร้านหนึ่งค่ะ ชื่อว่ากาแฟสดบ้านปูนะคะ อยู่หน้าวัดคุ้งยาง อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย เป็นร้านที่เจอด้วยความบังเอิญมาก ขับผ่านร้านนี้นะคะ แล้วก็พอดีจะหาน้ำกินก็เลย เอ๊ะ มีร้านกาแฟที่ผ่านเมื่อกี้นี่นา ก็เลี้ยวกลับไปดูนะคะ จะบอกว่าร้านจะเป็นร้านแบบนั่งง่ายๆนะ แต่ว่ารอบๆเนี้ยมันจะเป็นแนวบ้านๆนะคะ ร้านเนี้ยดูดีที่สุดในย่านนั้นเลย ปรากฏว่าพอเข้าไปปุ๊บไม่มีคำว่าผิดหวัง คือเมนูอะไรดูน่าสนใจหมดเลยนะคะ อันนี้ชาไทยปั่นเป็นเมนูแบบสำหรับชาไทยเลเวอร์แบบอาจารย์นะคะ ดูสิคะว่าเขาปั่นได้ละเอียดมาก แล้วก็อันนี้เป็นปังเย็นชาไทยค่ะ เป็นเมนูโปรดของคุณยาย ก็คือคุณแม่อาจารย์นั่นเอง แล้วก็ชอบงอแงจะกินในปังเย็นเนี่ย เวลาบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องมีคนไปหามาให้ทานเกือบทุกวันนะคะ พอเจอร้านนี้ปุ๊บ โอ้โห รีบสั่งเลย แล้วก็เขาทำได้แบบน่าทานมากเลย มีอะไรอะที่ตกแต่งตรงข้างหน้านะคะ แบบโอ้โห อู้ฟู่มาก มีโอรีโอ มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ลองชิมของคุณยายแล้วนะคะ ก็อร่อยดี แล้วก็คุณยายก็ชอบมากนะคะ ถ้วยเนี้ยใหญ่มากเลย คุณยายทานได้ 2 มื้อเลยค่ะ เอาเก็บไว้ใส่ตู้เย็นเห็นไหมคะ มีโอรีโอเป็นท็อปปิ้งด้วย แล้วก็ท็อปด้วยนมข้นอีก โอ้โห คือจะบอกว่ามันเป็นปังเย็นสไตล์ผู้ใหญ่อะที่มันไม่มีไอ้พวกเกล็ดเบเกอรี่นึกออกไหม ที่เป็นแบบลายๆสีๆนะคะ ส่วนอันนี้เป็นคาปูชิโน่เย็นของพี่สาวอาจารย์ค่ะ แล้วก็อาจารย์ลองดูดไปวืบหนึ่งเพราะพี่สาวมาแบบเอามาให้ลองนะคะ จะบอกว่า เอ้ย กาแฟรสจัดดีมากเลยอะคือได้กลิ่นกาแฟชัดเจนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชามะนาว อาจารย์ใช้คำว่ามะนาวแท้นะคะ เพราะว่าพี่เขาบีบน้ำมะนาวหลายรอบมาก แอบชิมของพี่สาวอยู่เหมือนกัน เฮ้ย อร่อย ไปชิมเลย